เจเนซิสบทที่ 21 พระยะโฮวาได้เสด็จไปเยี่ยมเยียนนางซาราตามที่ได้ตรัสไว้นั้น พระองค์ทรงกระทำให้เป็นไปตามคำที่พระองค์ทรงสัญญาไว้แล้ว นางซาราก็ตั้งครรภ์และให้กำเนิดบุตรชายคนหนึ่งให้กับอับราฮัม เมื่อท่านชราแล้วตามเวลากำหนดที่พระเจ้าได้ตรัสไว้แก่อับราฮัมนั้น อับราฮัมก็ตั้งชื่อบุตรชายของตนที่เกิดแต่นางซารานั้นว่า อิสอัค เมื่ออิสอัคคลอดแล้วมีอายุได้8 วัน อับราฮัมก็ให้เขารับพิธีสุนัตตามคำบัญชาที่พระเจ้าได้ตรัสไว้แก่ตน เมื่ออิสอัคบุตรของอับราฮัมได้กำเนิดนั้น อายุอับราฮัมได้100 ปี ฝ่ายนางซาราพูดว่า พระเจ้าทรงทำให้ข้าพเจ้าหัวเราะ คนทั้งหลายที่ได้ยินจะหัวเราะด้วยกันกับข้าพเจ้า นางจึงพูดอีกว่า ใครจะบอกกับอับราฮัมไว้ก่อนว่า ซาราจะให้ลูกกินนมเล่า ข้าพเจ้าก็ได้คลอดบุตรชายให้กับอับราฮัมเมื่อเขาแก่ชราแล้ว เมื่อกุมารนั้นเติบโตขึ้นหย่านมแล้ว อับราฮัมก็ได้จัดงานเลี้ยงใหญ่ในวันที่อิสอัคได้หย่านมแล้วนั้น นางซาราเห็นบุตรของนางฮากาชนชาติอียิปต์ที่ให้กำเนิดกับอับราฮัมนั้น หัวเราะเล่น นางจึงพูดกับอับราฮัมว่า จงไล่หญิงทาสนี้ทั้งบุตรชายของนางไปเสีย เพราะบุตรของทาสนี้จะรับมรดกร่วมกับอิสอัคบุตรของฉันไม่ได้ ส่วนอับราฮัมก็เป็นทุกข์ใจมาก เพราะเหตุบุตรของตน พระเจ้าจึงตรัสแก่อับราฮัมว่า อย่าให้ใจของเจ้าเป็นทุกข์ด้วยเด็กและหญิงทาสของเจ้านั้นเลย จงเชื่อฟังถ้อยคำทั้งหมดที่นางซาราได้พูดกับเจ้าเถิด ด้วยว่าผู้ที่เกิดจากอิสอัคจึงจะถูกเรียกว่าเชื้อสายของเจ้า ฝ่ายบุตรของทาสนั้นเราจะทำให้เป็นประเทศหนึ่งด้วย เพราะเขาเป็นเชื้อสายของเจ้า ในยามเช้าตรู่อับราฮัมก็ตื่นขึ้น เอาขนมปังกับน้ำหนึ่งถุงหนังใส่บ่าฮากา และมอบเด็กนั้นให้แก่เธอ แล้วส่งเธอออกไป นางฮากาก็จากที่นั่น เร่ร่อนเข้าไปในป่ากันดารแห่งเบเออร์เชบา ครั้นน้ำในถุงหนังนั้นหมดแล้ว เขาก็วางเด็กนั้นไว้ใต้พุ่มไม้ต้นเล็กๆต้นหนึ่ง แล้วก็เดินไปนั่งลงที่ตรงหน้าห่างไกลจากเด็กระยะเท่ายิงลูกธนูตก นางพูดว่า อย่าให้เราทนเห็นความตายของเด็กเลย ขณะที่เธอนั่งตรงหน้า เด็กนั้นก็ร้องไห้เสียงดัง ฝ่ายพระเจ้าทรงฟังเสียงเด็กนั้น ทูตของพระเจ้าจึงเรียกฮากาจากฟ้าสวรรค์ว่า ฮากาเอ๋ย เจ้าเป็นอะไรไป อย่ากลัวเลย ด้วยพระเจ้าได้ยินเสียงของเด็กนั้นแล้ว จงลุกขึ้นไปพยุงเด็กนั้น แล้วจูงเขาด้วยมือของเจ้า ด้วยเราจะทำให้เขาเป็นประเทศใหญ่ แล้วพระเจ้าทรงเปิดตาให้เธอมองเห็นบ่อน้ำ เธอก็เอาถุงหนังไปบรรจุน้ำมาให้เด็กนั้นดื่ม พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเด็กนั้น เขาก็ค่อยๆเติบโตขึ้นจนเป็นนักธนู อาศัยอยู่ในป่ากันดาร เขาอาศัยอยู่ที่ป่ากันดารแห่งปาราน และมารดาได้หาหญิงมาจากดินแดนอียิปต์ให้เป็นภรรยาของเขา ขณะนั้นอาบิเมเลกกับฟีโค นายทหารของเขานั้นมาพูดกับอับราฮัมว่า ในบรรดากิจการที่ท่านได้กระทำนั้น พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับท่าน บัดนี้ขอท่านจงปฏิญาณต่อพระเจ้าให้กับเราว่า ท่านจะไม่ประพฤติการเล่ห์เหลี่ยมต่อเรา หรือบุตรหลานของเรา หรือต่อพงศ์พันธุ์ของเรา เรามีความเอ็นดูแก่ท่านแล้วอย่างไร ให้ท่านทำแก่เราและดินแดนของเราที่ท่านเป็นแขกเมืองอาศัยอยู่อย่างนั้นเถิด อับราฮัมทูลว่า ข้าพเจ้าจะให้ปฏิญาณไว้ อับราฮัมก็ทูลต่อว่าอบิเมเลกด้วยเรื่องบ่อน้ำที่คนรับใช้ของอบิเมเลกยึดเอาไป ฝ่ายอบิเมเลกตรัสว่า เราไม่รู้เลยว่าใครทำเรื่องนี้ ท่านก็ไม่บอกให้เรารู้ด้วย เราเพิ่งได้ยินวันนี้เอง อับราฮัมจึงถวายแกะและวัวให้อบิเมเลก อบิเมเลกกับอับราฮัมทั้งสองก็ได้ตั้งพันธสัญญาต่อกัน อับราฮัมจึงคัดลูกแกะตัวเมีย7ตัวออกจากฝูงเอาไว้ต่างหาก อบิเมเลกตรัสถามอับราฮัมว่า ลูกแกะตัวเมีย7ตัวซึ่งท่านคัดเอาไว้ต่างหาก นี้หมายความว่าอย่างไร อับราฮัมทูลว่า ลูกแกะตัวเมีย7ตัวนี้ ขอท่านได้รับจากมือข้าพเจ้า เพื่อเป็นพยานหลักฐานว่าข้าพเจ้าได้ขุดบ่อน้ำนี้ เหตุฉะนี้เขาจึงเรียกที่นั่นว่าเบเอลชบา เพราะเขาทั้งสองได้ปฏิญาณต่อกันที่นั่น เมื่อได้ตั้งพันธสัญญากันที่เบเอลชบาแล้ว อบิเมเลกกับฟีโคนายทหารก็ลุกขึ้นกลับไปดินแดนฟิลิสเตีย อับราฮัมก็ปลูกต้นแทมริสไว้ที่เบเอลชบา ร้องออกพระนามพระยะโฮวา พระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่เป็นนิจที่นั่น อับราฮัมก็ได้อาศัยอยู่ในดินแดนของชาวฟิลิสเตียนั้นหลายวัน